สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปรับเหรียญตานะคะทุกคน เป็นเหรียญตานะคะทุกคนที่เอาไว้แลกเทศกาล Roblox นะคะทุกคน คือเทศกาล Winter Spotlight นะคะทุกคน map ที่เราเลือกนะคะก็คือ map ตามปกคลิปเลยค่ะทุกคน น่าจะชื่อคู่แข่งนะคะ ให้ทุกคนกดดูเลยนะคะทุกคน ซึ่งวิธีการได้คริสตัลสีฟ้า คือทุกคนต้องเล่นโหมด หนึ่ง วี หนึ่ง นะคะทุกคน แล้วฆ่าคนอ่ะ สะสมคนอ่ะ สะสมการฆ่า ให้ครบทั้งหมด สิบห้า คน แบบนี้นะคะทุกคนเล่นง่ายมากเลยค่ะ เราเป็นคนที่เพิ่งเล่นนะคะทุกคน เพราะว่าไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเลย รูปร่างหน้าตาแบบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีชื่อนะคะ ทุกคนสามารถพิมพ์ตามได้เลยค่ะ แต่เราจะทิ้งลิงก์แมปไปใต้คลิปนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะดาวน์โหลดอันนี้แป๊บนึงนะคะทุกคน แล้วเขาอ่ะก็จะให้เราอ่ะมาโหวตนะคะทุกคน เออเราลืมพูดไปเลยนะคะทุกคน ให้ทุกคนอ่ะกดคำว่า play ด้วยนะคะทุกคน ถึงเราจะได้เล่นนะคะ ก็คือกดคำว่า play แล้วกด หนึ่ง วี หนึ่ง นะคะทุกคน โอเค วิธีการเล่นก็คือเราต้องยิงฝ่ายตรงข้ามนะคะทุกคน ให้ตายนะคะทุกคน เราถึงจะได้หนึ่งนั่นนะคะทุกคน หนึ่งคะแนนนะ ซึ่งเราต้องฆ่าได้ทั้งหมด ห้า คะแนนหรือ ห้า ตัว เราถึงจะชนะนะคะทุกคนในแมปแบบนี้ มันก็แอบยากนะคะทุกคนสำหรับคนที่เล่นในโทรศัพท์นะคะทุกคน เห็นป่ะทุกคน ส่วนใหญ่ผู้ชายจะเล่นนะคะทุกคน เราก็จะสู้ไม่ได้นะคะ เพราะผู้ชายส่วนใหญ่เล่นเก่งมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนดูดิ เล่นในคอมอีก อันนี้ก็ตัดภาพมาตอนที่เราอ่ะเล่นตาสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน อันนี้เราก็เปลี่ยนตามาหลายตาแล้วนะคะทุกคน สิบห้าคริสตัลเนี่ยเราเล่นมาทั้งหมด สิบกว่าตาเลยนะคะทุกคน เพราะว่าบางตามันก็เก่งนะคะทุกคน มาค่ะ นี่ไงค่ะทุกคนเราเจอเขาแล้วยิงค่ะ เขาแอบอยู่นะคะทุกคน โอ๊ยเน็ตไม่ค่อยดี ยิงค่ะ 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 อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ยิงค่ะ ยิง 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 โอ้ย โอ้ยแหละ ตายเลยค่ะทุกคน โอ้เราตายเลย แต่ถ้าเราตายนะคะทุกคน มันก็จะ reset มาใหม่ แล้วเราก็จะต้องแข่งกันอีกรอบนะคะทุกคน อันนี้นะคะทุกคนก็ตัดภาพมาตอนที่เราเล่นจบแล้วนะคะ อันนี้นะคะทุกคนเราก็ฆ่าทั้งหมด สิบห้า คนแล้ว วิธีการได้รับคริสตัลสีส้มคือทุกคนอ่ะ ต้องเล่น map map อันนี้เลยนะคะทุกคน เป็นฟรีสำหรับทุกคนนะคะทุกคน แล้วทุกคนอ่ะก็ต้องฆ่าทั้งหมด หนึ่งร้อย คนสะสมไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ก่อนจะไปก็ฝากติดตามด้วยนะ